ก่อนจะไปเบิ่งคลิปเนาะฝากทุกคนกดไลค์และกดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หวานในเด้อโอเคเฮาไปเบิ่งคลิปกันเลยวู้ฮู้
เฮ้ยมันกิยูนี่นั่นมันเสาหลักวาลีใช่ไหมเฮ้ยนี่มันดาบเหรอเฮ้ย เนี่ยคุณกิยูเฮ้ยโคตรโคตรมหัตตเฟี้ยว ฮึบนี่ระเบิดตูมเรียบร้อยมันระเบิดตัวเองตายโอ้โหอันนี้เร็วมาก โอ้ยเฮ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 ้ยตายเอาคลิกเซลมอนซีโร่เซิร์ฟเวอร์ Minecraft โปเกมอนสุดมัน คนเยอะ กิจกรรมเพียบ แถมยังมีไอเทมแฟชั่น โปเกมอนในตำนานและ skin เจ๋งๆ และยังมีระบบน่าสนใจอย่างระบบจัด ranking นี่อย่ามัวแต่ฟังสิ ลองโหลดมาไต่ rank กับเพื่อนๆกัน ลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อยาฮู โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4ganze เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด24ชั่วโมงนั่นเองเนาะยาฮูก็คือมื้อนี้เนาะเราสิมาเอาชีวิตรอดใน mod ของ ดาบพิฆาตอสูรหรือคิเมสุโนะยาบะนั่นเองเนาะหรือว่า Demon Slayer นั่นเองเนาะก็คือมื้อนี้เราสิมาเจอเสาหลักของอหย่างมาดันวะ เฮ้ยอะไรมาดันน่ะวันยังไม่ได้กดเลยเลย เฮ้ย อะไรมาดันน่ะ เฮ้ย เฮ้ยนี่มีเฮ้ยมีใครเดินตามเนี่ย เฮ้ยนั่นเฮ้ยนั่นทันจิโร่นี่เฮ้ยทันจิโร่สวัสดี ก็คือวันนี้นะคะ เราจะมาสุ่มกัน เช่นเคยว่าจะเจอเสาหลักของปานอะไรนะคะ ก็คือคลิปก่อนเราเจอเสาหลักของปานเพลิง หรือว่าคุณ เรนโงคุนั่นเองนะคะ ก็คือวันนี้จะมาเจอใครก็ต้องมาสุ่มเอานะคะ แต่ว่าตรงนั้นก็คือทันจิโร่ สวัสดี เราลองเข้าไปใกล้เขาดูไหมเฮ้ยนั่นใครอะ เฮ้ยมันเฮ้ยเดี๋ยวเสื้อคุ้นๆเดี๋ยวรอเขาหันหน้ามาก่อน เราไม่มั่นใจว่ะ ยังไม่กล้าด่วนสรุปเท่าไหร่เฮ้ยคุณหันมานี่หน่อย เฮ้ยคุณบนนั้นน่ะหันมาหน่อยเฮ้ยเขาค่อยๆหันมาว่ะ เฮ้ยหน้าอย่างนั้น เฮ้ยมันกิยูนี่นั่นมันเสาหลักวาลีใช่ไหม วาลีเปล่าวะเออเสาหลักปานวาลีเอ้ยเสาหลักวาลีเนี่ยเลย ถึงว่าเขาจะแบบว่ายังไม่ยอมรับตัวเองว่าเป็นแบบ เสาหลักวาลีนะคะ แต่เราก็จะเรียกว่าเสาหลักวาลีกันนะ คุณทอมิโอกะกิยูนั่นเอง สวัสดีค่ะ แต่เขาคงไม่สนใจหรอกทุกคนหลังจากที่แบบดูเมะมาเขาดูไม่ค่อยเข้าพวกกับใครเท่าไหร่ สวัสดีค่ะ คุณกิยู สวัสดีค่ะ เฮ้ยเขามางกหัวให้เราด้วย เฮ้ย อุยจะว่าไปเขาก็ไม่ใช่คนเลวร้าย ไม่ใช่คนแบบว่าแบบเย็นชาหรือหยิ่งอะไรขนาดนั้นทุกคนเขามีแบบมางกหัวให้เราด้วย ว่าไง เฮ้ย นี่คุณ พูดอย่างนี้ คุณไม่มีหางเสียงเลยเหรอ คุณเป็นคนอย่างนี้เหรอ โอ้ยโอ้ยทุกคนเราทำลายร่างกายเราเฮ้ ทันจิโร่ช่วยด้วยทันจิโร่แม่งวิ่งหนีไปไหนวะทันจิโร่ช่วยด้วย คุณกิยูทำร้ายร่างกายช่วยด้วย อ้าวเขาวิ่งผ่านเราไปเลย วิ่งหนีไปแล้วทุกคนล่าสุด อะไรเนี่ย สาวน้อย ชื่ออะไรล่ะ ชื่อน้ำหวานค่ะ แล้วก็ตอนนี้หิวมากๆเลยด้วย หิวสุดๆไปเลยแหละ คุณทันจิโร่อยากมีส่วนร่วมด้วย อยากมายืนข้างๆคุณกิยู ไหนดูซิ อันตรายนะ ไม่รีบกลับบ้านหรอใจเย็นแล้ว อ๋อ คือมาทำคลิปเอาชีวิตรอดค่ะ แบบต้องมาสร้างบ้านเอง ขุดไม้เองอะไรเงี้ยค่ะ ไม่มีบ้าน เมื่อกี้บอกหิวหรอ ใช่ค่ะ หิวมากๆเลย หิวทุกคลิปเลยค่ะ เปิดคลิปมาทีไรหิวทุกตอนเลย เป็นไรไม่รู้ เฮ้ย เราจะไปหาของกินที่ไหนเราขอเขาเขาจะให้เราไหมวะ เฮ้ย นี่มัน ราเมงเหรอ ไม่ใช่ราเมง อุด้ง แต่ว่าอันนั้นกินไม่ได้นะคะ แต่อันนี้กินได้ โอ้ขอบคุณค่ะ โอ้นี่ <laughs> คืนให้ค่ะ ทุกคนเรากินไม่ได้เหรอเนี่ย ไม่น่าได้ เฮ้ย เฮ้ยมัน เฮ้ย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้แต่ว่าเสียดายอุด้งอะ เก็บไว้ก็ได้นะ ถ้ากินไม่ได้แต่ก็เก็บไว้ อะไรเนี่ย เอานี่ไปป้องกันตัวนะ อะไรอะ เฮ้ย นี่มันดาบเหรอ เฮ้ย เอาจริงปะเนี่ย ดาบนิชิรินของ ปานน้ำนะคะ โอ้ เดี๋ยวฉันจะสอนใช้ อ๋อ ขอบคุณค่ะ อ้อหวานลืมบอกนะคะทุกคน ตรงนี้มันคือยาในวิชั่นนะคะ ก็คือเวอร์ชันนี้หวานไม่สามารถใส่และแมปได้นั่นเอง ก็เลยต้องใช้ยาช่วยนะคะ เดี๋ยวฉันจะสอนใช้ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะขอยืนดูก่อนแล้วกัน เฮ้ย เป็นน้ำ เป็นน้ำเลย เรา เอ้ย คนละท่าเนี่ย ไม่คนละท่า เดี๋ยวเราลองอีกท่าหนึ่ง รอเขาดูสอนก่อน ไหน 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 ขอดูหน่อยสิ เรา เฮ้ย เฮ้ย อุ๊ย อันนี้เจ็บ เฮ้ย อันนี้มันกระโดดได้ทุกคน เดี๋ยวลองใหม่ ชึบ เฮ้ย เจ๋ง สวย สวย อันนี้สวย เรา ฮึบ เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ โอ้ อันนี้นะคะ เป็นวิ่งเร็ว วิ่งเร็ว เฮ้ย ยาจะหมดแล้วทุกคน เราต้องใช้ยาเพิ่ม ไป โอเค สวย ไหน ขออีกที ฮึบ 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 โอ้ย คุกิยู โห คุกิยู หนูเก่งไหม หนูโคตรเร็วอ่ะ บอกเลย เนี่ย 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 โคตรเร็วเลย เดี๋ยวขอหนูลองอีกที เนี่ย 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 คุณกิยู เฮ้ย โคตร โคตรมหัตตเฟี้ยว เดี๋ยวขออีกที รอมันรีโหลดก่อนทุกคน เราจะวิ่งอีกที ชึบ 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 นี่มีหน้าโจสันด้วย โอ้ย เราดูซิมีอะไรอีก อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้วิ่งเร็วๆนะคะ ลองอีกอัน อีกอัน ลองอีกอัน ไหนดูซิ อุ้ยอันนี้แบบลื่นไหลดังสายฝนดังสายน้ำนะคะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยนั่นอะไรอะ หอมังกรทุกคน เราจะมีอย่างนั้นไหมอ่ะ อันนี้เราเป็นแบบเหมือนกังหันน้ำอะเหมือนน้ำวนอะ เดี๋ยวลองดูอีกอย่างหนึ่งทุกคน ฮึบ อันนี้แบบเหมือนโบกสะบัดนะเฉยๆเดี๋ยวเราดูซิว่าจะมีอะไรอีก โอ้นี่กระโดดแล้วก็ เฮ้ย อันนี้เจ๋ง อยากได้หัวมังกรนะ ขอหัวมังกร เอาหัวมังกรก่อน ไม่มีหัวมังกรทุกคน หรือว่ามีแต่ว่าเราใช้ไปแล้ว ไหนอะไรอะ แม่สาวระวังอสูรเยอะมาก แต่หนูยังไม่เจอสักตัวเลย โอ้ โอ้เจอแล้วตัวหนึ่ง โอเค แค่ตัวเดียว อุ๊ย อะไรอะ ชอบตีวะ เฮ้ย นี่มันชุดของ อุ๊ย ยูนิฟอร์มของคุณโนมิโอกะนี่ คุณกิยูขอบคุณค่ะ อุ๊ย ทุกคนเราจะได้สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับคุณกิยูดูสิ ชุดเหมือนกันเลย แฝดชัดๆเลย เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ อะไรเนี่ย คนชอบเหม่อแบบเธอ ถ้าตายฉันไม่สงสัยเลย ก็ โอ้ ก็หนูมือใหม่ หนูไม่เคยใช้ดาบเลยนะเนี่ย เนี่ยก็แบบให้โอกาสหนูหน่อย มา เราจะไปเริ่มล่าศูนย์กันเลย เฮ้ย ทุกคนให้เขานำนะคะ เราแบบค่อยตามทีหลัง เป็นสายซับนะทุกคน ฮึบ นี่ระเบิดตูม เรียบร้อย มันระเบิดตัวเองตาย โอ้โห อันนี้เร็วมาก โอ้โห อันนี้เร็วมาก เร็วมาก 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 อุ้ย อุ้ย อาจจะ เฮ้ย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น What the fuck เกิดอะไรขึ้น เอ้า เราเกิดที่ไหนเนี่ย เฮ้ย คุณกิยู หนูเกิดที่ไหนเนี่ย เมื่อกี้มันเป็นเหมือนบ้าน โอ้ย แป๊บนึงทุกคนยาหมด เราต้อง อันนี้ ฮึบ ไหนดูสิ อุ้ย ตัวนี้ ฮึบ อ้าว อะไรอ่ะ แล้วมาเกิดที่นี่อีกละ เฮ้ย ทุกคนหวานจอมืด จอดับ จอมืดไปหมดละ โอ้โห คือใช้ยาได้เปลืองมากเลย เฮ้ย หวานได้ยินเสียง น้ำ ทุกคนได้ยินไหม เสียงน้ำแบบ จิปึ้ง จิปึ้งอะไรไม่รู้ ฮึบ โอ้ ทุกคนหวานค้าง ทุกคน โอ้ นั่นมัน อุ้ย ทุกคน อสูร อสูร นั่นมันอสูรที่กินโอบิโตะนี่ เฮ้ย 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 เราต้อง ฮึบ ดูสิ นี่แน่ นี่แน่ โอ้ เราต้อง ฮึบ นี่ นี่แน่ โอ้ แล้วนี่ไง เรามีไอ้หัวมังกรแล้วทุกคน เฮ้ย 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 โอ้ย เฮ้ย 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 ตาย เอ้า อะไรอ่ะ เมื่อกี้คุณกิยูฆ่าหนูเหรอ เฮ้ย แล้วทำไมชอบมาเกิดตรงนี้มันเป็นบ้านอ่ะ ไม่กล้าเดินเลยอ่ะ กลัวว่าจะเจออสูรนะทุกคน รอคุณกิยูแบบให้เราวาร์ปไปแล้วกัน เฮ้ย นี่คุณกิยูมันคือที่ไหนเนี่ย หนูไม่กล้าออกไปอ่ะ หนูกลัวจะเจออสูร ตอนนี้เราใช้ยายังวะ ยังเนาะ เราใช้ยาก่อน โอเค หลบในบ้านก่อนก็ได้ อสูรมันโหดมาก อ๋อ โอเคค่ะ แล้วนี่มันบ้านใครคะเนี่ย ยังไม่รู้เลย เราจะมาเข้าแบบเข้ามั่วๆไม่ได้นะ โอ้ แล้วทำไมมันเปิดยากขนาดนี้วะเนี่ย อะไรวะเนี่ย โอ้ นี่เป็นตู้ นี่เป็นเตียงนอนไม่ได้ เฮ้ย มันพับได้ เฮ้ย โคตรเจ๋งทุกคน พับได้แต่นอนไม่ได้ สวย โอ้ย นี่มันบ้านใครคะเนี่ยคุณกิยู คุณรู้ไหมเนี่ย โอ้ แล้วทิ้งแบบตะเกียงไว้แล้วด้วย ไม่รู้ ไม่รู้หรอ แต่ถ้าเราไปดูข้างนอกเราจะรู้นะ เราไปดูข้างนอกกันเถอะคุณกิยู โอ้ อะไรวะเนี่ย เอ้ย ทุกคนหวั่นบั๊กมันติดในห้อง อะไรวะเนี่ย ขอนอนด้วยได้ไหม คุณกิยูเป็นคนอย่างนี้เหรอวะ ปกติเขาเป็นคนเย็นชาไม่ค่อยสุงสิงกับใครไม่ใช่เหรอวะ เธอมีแฟนยัง อ๋อ มีแล้วค่ะ คุณกิยู มาจีบดิฉันอย่างนี้ระวังคุณชิโนบุจะฟันเอานะคะ นอนเถอะค่ะ <laughs> เดี๋ยวหนูไปนอนอีกห้องก็ได้ นอนไม่ได้ด้วย โอ้ เฮ้ย คุณกิยูทำไมคุณเป็นคนที่แบบน่ารำคาญขนาดนี้ เดี๋ยวคุณชิโนบุก็ฆ่าเอาหรอก หนูมีดาบนะ เดี๋ยวก็ฟันซะหรอก นี่แน่ ไอ้คุณกิยูมันจะเสียเวลาสำรวจนะ เนี่ยเดี๋ยวสักพักต้องปิดคลิปแล้วด้วย เราไปออกไปดูข้างนอกกันเถอะว่าที่นี่คือที่ไหน แล้วประตูอยู่ไหนวะเนี่ย อันนี้ประตูหรือเปล่า เฮ้ยนี่ไงทางออก ไอ้นกแก้วนกแก้ว เดี๋ยวเราต้องดูตรงหน้าว่ามันคืออะไร โอ้ยโอ้ยทุกคนหวั่นบั๊ก โอ้ยแล้วตรงโอ้ยมีอสูรด้วย ตัวหนึ่ง เฮ้ยนี่มันคุ้นๆ สถานที่คุ้นๆทุกคน นี่มันคุณกิยูช่วยแบบเบิกเนตรได้ทีค่ะว่าที่นี่คือที่ไหน คือไม่มั่นใจว่ามันชื่ออะไรหรือว่าเป็นที่ไหนให้คุณกิยูบอกดีกว่า ว่ามันคืออะไรนะคะ หมู่บ้านช่างตีดาบหรือเปล่า น่าจะไม่ใช่บ้านของช่างตีดาบนะคะ หรือเปล่าวะ ไม่มั่นใจ เออนี่ไง นี่ไงช่างตีดาบทุกคน แล้วตรงนั้นอะไรวะน่ะ น้ำร้อน ห้องอาบน้ำเหรอ อะไรวะเนี่ย เปิดกล่องอะไรวะเนี่ย มีกล่องเหรอ อันนี้อะไรวะเนี่ยเอาน้ำร้อน เฮ้ยอะไรคุณกิยูไม่เอาไม่ตี ไม่เอาไม่อาบ อยู่ช่างตีดาบดีกว่า น่าจะปลอดภัยกว่าเยอะ อุ๊ยอะไรคุณกิยู โอ้ยโมโหแล้วนะก็ทำร้ายร่างกายวะ มาอาบน้ำด้วยกันไหม ไม่เอา บอกไม่อาบไง ไม่งั้นฉันเอาดาบคืน โอ้คุณจะเอาดาบคืนยังไงคะ คุณเอาดาบคืนไม่ได้แล้ว อุ๊ยอะไรอ่ะ อุ๊ยตกใจหมดนึกว่าแมงมุมตีสิ ได้ยินเสียงชี้ชี้ทุกคน ไหนดูซินี่ห้องอะไร เฮ้ยมันบั๊ก มันชอบบั๊กเนาะ โอ้ย กระดูกเต็มไปหมดเลยอะ โอ้น่ากลัว น่ากลัว ห้องนี้น่ากลัว ไปทุกคนเราออกไปข้างนอกกันดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาจบคลิปกันนะคะ โอ้ นี่หวานจะพาชมก่อนนะ อะไรคุณกิยู คุณช่างน่ารำคาญจริงๆ ชอบตีว่ะ อาบน้ำด้วยกันก่อนไม่เอา เสียงแมงมุมมันต้องอยู่ข้างนอกนี่แน่เลยอะ อาบก็อาบ โอ้เซาซีจริงๆ ทุบทิ้งแม่งเลยไม่ต้องมีหรอกประตูอะ อาบแล้ว อาบแล้ว ทุกคนเราจะปิดคลิปกันตรงนี้เลยแล้วกันนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้หวาน แล้วก็คุณโทมิโอกะกิยูด้วยนะคะ นี่เรามาแช่น้ำด้วยกัน แล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรหรือว่าเกี่ยวกับตัวอะไรนะคะ คอมเมนต์มาบอกได้เลย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ